ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมพงษ์กาฬสินธุ์ชมรมคนรักและศรัทธาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ ครับจากทุกคลิปที่ผ่านมานะครับ ผมนำเสนอแนวทางในการศึกษาก่อนสะสมนะครับหลวงปู่ทวดทุกรุ่นนะครับที่มีการจัดสร้างนะครับ ตั้งแต่หลวงปู่ทวดเนื้อว่านรุ่นแรกนะครับ 2497 นะครับ จนถึงมาถึงยุคปัจจุบันนี้นะครับ ครับสำหรับหลวงปู่ทวดนะครับ จัดกันสร้างหลายรูปแบบนะครับ ครับทั้งเป็นพระบูชานะครับ เป็นพระเนื้อว่านพระเหรียญนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ ที่เป็นพระหลวงปู่ทวดขนาดกระทัดรัดนะครับ คือหลวงปู่ทวดเม็ดกระดุมนะครับ วัดบวรนิเวศพิธีเสาห้าปี 2540 นะครับ ครับสำหรับหลวงปู่ทวดนะครับ ที่เขาจัดสร้างมานะครับ ตั้งแต่ยุคแรกนะครับ จนถึงยุคปัจจุบันนี้นะครับ สร้างออกมาหลายรูปแบบนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เป็นจิ๋วแต่แจ๋วนะครับ ที่ออกโดย วัดบวรนะครับ เมื่อปีพศ 2540 นะครับ พิธีเสาห้านะครับ อธิษฐานจิตนะครับ โดยสมเด็จพระญาณสังวรนะครับ พระสังฆราชเจ้านะครับ อธิษฐานจิตนะครับ เป็นรูปแบบหลวงปู่ทวดเม็ดกระดุมนะครับ มีทั้งหมด3เนื้อนะครับ คือเนื้อเงินนะครับ เนื้อนวะและเนื้อทองแดงนะครับ ครับ ผมจะให้ท่านผู้ชมนะครับ ชมทางบ้านนะครับ ชมเนื้อเงินก่อนนะครับ เป็นพระพิมพ์จิ๋วขนาดเล็กนะครับ เป็นอีกหนึ่งพิมพ์หลวงปู่ทวดนะครับ ที่น่าสะสมนะครับ ให้ผู้หญิงนะครับ หรือว่าเด็กห้อยนะครับ ครับ องค์นี้เป็นเนื้อเงินนะครับ ครับ รูปแบบนะครับ เป็นรูปแบบหน้าองค์หลวงปู่ทวดนะครับ บ่งบอกถึงความเมตตาของพระโพธิสัตว์เจ้านะครับ มีขนาดเล็กนะครับ สามารถนำมาให้ ผู้หญิงนะครับ หรือเด็กผู้หญิงนะครับ เด็กเล็กนะครับ ห้อยนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ และแคล้วคลาดจากพยันตรายนะครับ อธิษฐานจิตโดยสมเด็จพระสังฆราชนะครับ เมื่อปีพศ 2540 นะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ คือจิ๋วแต่แจ๋วนะครับ ที่ผมอยากให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ศึกษานะครับ และสะสมนะครับ มีหมุนเวียนในท้องตลาดนะครับ ราคาหลักร้อยนะครับ รูปแบบจะเป็นพิมพ์หลวงปู่ทวดนะครับ ข้างหลังนะครับ จะเขียนคำว่าวัดบวรนะครับ และตัวสอเสือนะครับ ย่อมาจากเสาห้านะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ มีเนื้อเงินนะครับ เนื้อนวะ และเนื้อทองแดงนะครับ สำหรับหลวงปู่ทวดนะครับ ครับเป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ขอแต่ว่ามีการปลุกเสกนะครับ ถึงจะเป็นพระราคาหลักร้อยหลักพันหรือหลักล้านก็ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันหมดนะครับ มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ ผมอยากให้ท่านผู้ชมนะครับ สะสมไว้ได้เลยนะครับ รุ่นนี้นะครับ ครับ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ครับสภาพผิวเดิมๆนะครับ ยังไม่ได้ใช้นะครับ อยู่ในกล่องเดิมๆครับครับ พระนอนกล่องมา 25 ปีนะครับ อยู่ในราคาหลักร้อยนะครับ เช่าหาได้ตามศูนย์พระเครื่องนะครับ ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ เผื่อท่านเจอที่ไหนนะครับ รุ่นนี้นะครับ อธิษฐานจิตนะครับ โดยสมเด็จพระสังฆราชนะครับ ญาณสังวรนะครับ ครับ นี้เป็นเนื้อนวโลหะนะครับ ครับ เป็นพระที่ไม่ได้ใช้นะครับ ครับ เป็นรูปแบบหลวงปู่ทวดนะครับ ด้านหน้าครับ จะเห็นชัดเจนนะครับ นะครับ มีทั้งหมด 3 เนื้อนะครับ คือเนื้อเงินเนื้อนวะ เนื้อทองแดงนะครับ ครับ ครบเซตนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ จิ๋วแต่แจ๋วนะครับ ที่ผมอยากให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ สะสมได้นะครับ เป็นพระดีพิธีใหญ่นะครับ อธิษฐานจิตโดยพระสังฆราชนะครับ ครับสำหรับหลวงปู่ทวดเม็ดกระดุมนะครับ ผมก็ขอจบเท่านี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาเช่นเดิมนะครับ จากผมพงษ์กาฬสินธุ์ครับ